สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องวันนี้จะพาเข้าสวนนี่ ไปซื้ออันแมงลักมาจ้ะ งามงามพี่น้อง อันนี้ขายอยู่ราคา2ออย50ด้วยค่ะ ตลาดออฟเฟนเบิร์กคันผู้ใดสนใจไปซื้อได้นะคะ ตลาดนัดวันอังคารกับมือวันเสาร์จ้ะ ร้านสิติดอยู่กับลาสเฮาส์เด้อค่ะออฟเฟนเบิร์ก นี่ราคาบ่แพงเลยพี่น้อง นี่ค่ะ ซื้อมาสองกระถาง250ถูกคักพี่น้อง ไปจะพาไปเบิ่งสวนทำมือนี้ เบิ่งสวนเนาะ เห็นป่ะจ้ะด้านล่างนี่สิปลูกคะน้าไว้เด้อจ้ะ ปลูกคะน้าเนาะ ด้านหลังสิเป็นคะน้าจะมีคะน้าจะมีกระเทียมจ้ะแต่ว่ากระเทียมนี่ปลูกไว้ตั้งแต่เดือนตุลาปีที่แล้ว นี่ก็ใกล้จะได้เก็บแล้วจ้ะพี่น้อง แต่ว่าอันเพิ่นได้ว่างอยู่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง เห็นป่ะจ้ะ อันนี้สิปลูกไว้เดือนตุลาเด้อจ้ะ ปลูกไว้เดือนตุลา คันถอนแล้ว มันสิมีหัวให้บ่เนาะพี่น้อง เบิ่งดู โอ้ย ถอนเนี่ยมันต้องเอาแนวมาขุดบ่ฮะ เดี๋ยวยามว่างสิมา ลองถอนเบิ่งจ้ะพี่น้อง อันนี้ผักชีลาว ชีลาวกำลังอันขึ้นจ้ะ บ่งามแล้วค่ะ ปีนี้ผักบ่งามบ่งาม อันนี้มันฝรั่งเด้อจ้ะพี่น้องมันฝรั่ง อันนี้มันม่วงจ้ะนี่ ตะไคร้ อันนี้เป็นมะเขือเทศ กำลังติดดอก โอ้ยมะเขือก็จะได้กินบ่พี่น้องเบิ่งดูต้นอันซ้ำเป็นเบี้ยอยู่ เนี่ยค่ะมะพริกบักพริกบ่คือเลยปีนี้ อากาศบ่ดีค่ะจ้ะ อันนี้มะแตง มะแตงเป็นหน่วยหน่อยแล้ว ติดหน่วยหน่อยแล้วมะแตง แตงสิได้กินอยู่พี่น้อง นี่คะน้า คะน้านี่ก็สิได้มาตัดอยู่พี่น้อง บ่งามบ่งามปีนี้อันผักในสวนบ่งามจ้ะ นี่ก็ผักบุ้งหัวจะขึ้นให้ นี่จังใด อากาศบ่ดี ดอกลาเวนเดอร์จ้า กำลังงาม อันนี้ปลูกไว้ในสวนแม่นางว่าติ ปลูกไว้ให้ผึ้งเพิ่นมาตอมจ้า เพิ่นจะได้ไปผสมอันเกสรผักให้เนาะ ผสมดอกไม้ให้นำ ผึ้งเพิ่นมักกลิ่นหอมๆ จังซี้พี่น้อง เห็นบ่จ้ะ ปลูกผสมผสานไปจ้ะ อยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงว่าติ เห็นไหมคะ เมื่อวานฝนตกพี่น้อง พอได้อันน้ำฝนอยู่จ้ะ พี่น้องเห็นบ่ นี่สิเป็นต้นเชอร์รี่เด้อจ้ะ แต่ตอนนี้ตัดไปแล้วแหม ต้นเชอร์รี่ สิให้ดู